สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ มา พบกันในวัน สบายๆ ก็มี พระมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ตามสไตล์ของ คนชอบพระ ดูกันแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ พระมา 4-5 องค์นะครับ แล้วก็มีตะกรุดอยู่องค์หนึ่ง ซึ่งเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเดิมนะครับผม แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะแท้หรือเปล่านะครับ ก็มา ดูกันในสไตล์บ้านๆนะครับผม มีวันว่าง ดูอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ดูกันคร่าวๆนะครับ ส่องให้เพื่อนๆได้ดู ซึ่งทั้งหมดนี้ผมเหมามา 500 บาทนะครับ ก็เลย คิดถึง FC ทุกท่าน เพราะไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว ก็เลย นำมาให้ชมกันนะครับ ซึ่งเป็นรูปถ่าย ตะกรุดรูปถ่ายของหลวงพ่อเดิมนะครับผม อันนี้แท้ไม่แท้ก็ ผมก็ไม่กล้ารับประกันนะครับ ซึ่งผมได้มาเมื่อเช้านี้เองครับ ด้วยความที่ผมชอบ ผมก็เลยบูชามา เหมารวมมาเลย ผ่านไปครับ มาดูสมเด็จ เกศไชโย องค์นี้ค่อนข้างจะ เนื้อแก่ง ไม่ทราบวัดเหมือนกันนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบวัด ขออนุญาตนะครับเปลี่ยนกล้อง เนื้อหาก็ ใช้ได้อยู่นะ ดูกันคร่าวๆนะครับผม เพื่อให้หายคิดถึง เนื้อหาก็โอเคอยู่ มวลสารก็ พอมีมั่งแต่หลังแบบนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับผม ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวค่อยมาไล่รายละเอียดกัน ตรงนี้ก็เป็น สมเด็จก้างปลานะครับไม่ทราบว่าเป็นของหลวงปู่โตหรือว่า หลวงปู่โตแต่ดูแล้วเนื้อหาก็โอเคอะ น่าจะเป็นของหลวงปู่โตมากกว่า เพราะว่าสมเด็จก้างป่านี่ก็ทำลายเกจิ ถ้าผมดูข้อมูลมาก็ จะเหมือนของหลวงปู่โต มากกว่าครับ ผ่านไป อย่างรวดเร็ว อันนี้ หลวงปู่ทวดหลังเตารีด เนื้อหาก็ คมชัดอยู่ แต่ก็ไม่มั่นใจ 100% ผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่เหรียญนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจมากว่า เหรียญนี้ เป็นเหรียญแท้แน่นอน เหรียญหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน เพราะว่าผมส่องดูเนื้อแล้ว มีความคม คมมากเหรียญเนี้ย ด้านหลังก็จะเป็น พ่อบุญรอดสุขแสงจันทร์นะครับ ซึ่งท่านเป็นฆราวาสนะครับที่อยู่ แถวบางกะปิ ที่โด่งดัง ทั้งเรื่องคงกระพันชาตรี เหรียญนี้ออกเมื่อปี 2519 นะครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญที่เขาใช้มาจนสึกแล้ว ผมก็ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปผมก็ทำความสะอาดก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครจับมามั่ง เราต้องทำความสะอาด ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน สวยคมนะครับ หลวงพ่อปานนี้ก็วัดคลองด่านนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วเรื่อง พุทธคุณของท่าน โอ้คมมากเลย ขนาดพระสึกแล้วยังคมเลย องค์นี้รับประกันว่าแท้แน่นอน ผ่านไปอย่างรวดเร็ว มาองค์สุดท้ายหลวงปู่โต องค์นี้เขาก็ใช้มาจนสึกแล้ว หลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ อัลปาก้า แต่ไม่มีพศบอกนะครับว่า สร้างเมื่อ ปีเท่าไหร่ ด้านหลังนี้จะเป็นของหลวงพ่อชะเอม วัดพันลาน หลวงพ่อชะเอม สร้างใน เนื่องในงานผูกพัทธสีมา วัดพันลาน วัดพันลานนี้ก็อยู่ที่ นครสวรรค์นะครับผม โหเรียบปิ๊บ องค์นี้ก็มั่นใจ 100% แล้วแท้แน่นอน แต่เป็นเหรียญที่เขาใช้มาแล้ว มันก็จะสึก ห้าเหรียญ ห้าเหรียญกับตะกรุดหนึ่งอันผม เหมามา ผ่านไป ที่ผมชอบมากที่สุดก็คืออันนี้แหละครับ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมเนี่ย ซึ่งตัวผมเองก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอก แต่ด้วยความที่ผมชอบ มีโอกาสแท้นะเหรียญ ตะกรุดอันเนี้ย มีโอกาสแท้ เก่ามาก เพื่อนๆท่านใดพอจะทราบก็แนะนำกันมาได้นะครับผม ยินดีนะครับ ยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านมีความสุขนะครับ ถึงมันจะเป็นคลิปสั้นๆก็ขอให้มีความสุข ให้หายคิดถึงกันนะครับ ยังไงรายละเอียดผมก็จะมา แจ้งให้ทราบอีกที วันนี้ก็ ขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ